วันนั้นเราต้องขับรถกลับบ้านดึกมาก และทางเดียวที่ใกล้ที่สุด คือต้องผ่านทางสามแพร่งเก่าแก่ ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าเฮี้ยนสุดๆ ปกติเราจะเลี่ยง แต่คืนนั้นจำเป็นจริงๆ ถนนมืดสนิท แทบไม่มีไฟส่องทางเลย บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น พอขับมาใกล้ถึง เราก็เห็นเงาดำทะมึน ยืนอยู่กลางถนนนิ่งๆ ตอนแรกคิดว่าคนเมา แต่พอลมหนาวจับใจพัดวูบเข้ามากระทบตัว ทั้งที่กระจกปิดสนิท ขนเราก็ลุกซู่ไปทั้งตัว เงาประหลาดนั้นเริ่มขยับ มันค่อยๆหันหน้ามาทางรถเรา ดวงตาคู่หนึ่ง เรืองแสงริบหรี่ ราวกับถ่านไฟแดงๆที่จ้องจะกลืนกิน วินาทีนั้นเรารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดา มันไม่ใช่แค่ผี แต่มันคือสิ่งที่รอ สังเวยที่ตรงนี้มานาน เราเหยียบคันเร่งมิด ไม่สนแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นตามหลังรถมา เหมือนไม่ใช่เสียงคน ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยผ่านทางสามแพร่งนั้นอีกเลย มันหลอนจนฝังใจ ไม่รู้ว่าถ้าเราช้าไปอีกนิด อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง